รุ่นนี้ขายดีครับเลยซื้อมาไว้ในสต็อกเยอะมากๆ วันนี้เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง บี เอส ไอ หมดแล้ว แต่warranty เหลือถึง สองแสน โล คุ้มหรือเปล่า ดูให้จบคลิปครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose.
ซีรีส์ G นะครับโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ตัวนี้แต่ว่ายังไม่เป็น lci นะครับ ตัวนี้เนี่ยขายดีมาก ๆ เพราะราคาเนี่ยจับต้องได้แล้ว มาดูรายละเอียดตัวต่อตัวนะครับ ของเจ้าคันนี้กันนะครับ ไฟหน้านะครับสองข้างนะครับ สวยไม่มีชนหนักนะครับ เป็นไฟเดิมจากโรงงานตั้งแต่ประกอบเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยริ้วรอยการกระแทกกระเทาะของหินนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับกระจังหน้านะครับ โลโก้ต่างๆ สวยโครเมียมสวยนะครับกันชนล่างด้านหน้าเนี่ยสไตล์ M Sport แบบนี้นะครับ Park Sensor ให้มา สี่ จุดทำงานครบนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก Daylight ด้านล่างนะครับทำงานสมบูรณ์นะครับ ช่องลมต่างๆ ช่องระบายลมต่างๆ ไม่มีแตกนะครับ สมบูรณ์รถจอดในร่มนะครับ สมบูรณ์แน่นอนนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันสักนิดนึง ด้านข้างนะครับล้อลาย M Sport นะครับ รุ่นนี้คันนี้ยางให้ยางโยโกฮาม่ามานะครับ เอาไปใช้กันคุ้มๆอีกนะครับ สบายๆอีก สองสามหมื่นโลนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ขอบ แปด ตัวนี้ซีรีส์เดิมๆ ยางเดิมๆ สเปคเดิมๆนะครับ นิ่มกระชับนะครับ สองสองห้าสี่ห้า ขอบ สิบแปด อลอยชนิดเบานะครับ โลโก้ M Sport ต่างๆ ล้อไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะฮะเบรกต่างๆผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เช็คระยะตาม บี เอส ไอ นะครับ ครบสมบูรณ์นะครับ fitment สวยต่างๆ ไม่มีชนนะร่องนะครับ ไฟหน้ากันชนนะครับยังเดิมนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยนะฮะไม่มีเพเยอนะครับ สวยงามนะครับ ร่องแก้มประตูเนี่ยรถสวยไม่มีชนเนี่ยเสานะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตง่ายครับซีเรียสมันมากนะครับ สีบางหนานะครับ เพราะว่าอาจจะมีการเคลือบกงเคลือบแก้วกันมานะครับ ก็ตามปกติในผ่านการใช้งานครับ แต่รับรองคันนี้ไม่มีชนหนักครับ รุ่นนี้นะครับกระจกข้างนะครับ สามารถพับแบบ automatic ได้นะครับ ก็ควบคุมได้ง่ายๆนะครับ เราจะตั้งเปิดปิดเวลาที่เรามีพื้นที่จำกัดก็สามารถตั้ง auto ให้มันพับเองได้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับด้านข้างนะครับ Smart Entry มาให้นะครับ แล้วก็สันคมเว้าเนี่ยตัวนี้ สามสองศูนย์ รุ่นนี้นะ อาจจะไม่ได้มีเหลี่ยมสันอะไรเยอะ แต่ว่าเว้านูนของเขาเนี่ยสวยนะครับนะครับ ก็เป็นเส้นสายลวดลายแบบสไตล์นะครับซีรีส์ สาม แบบนี้นะครับ สวยนะครับเดี๋ยวนะร่องประตงประตูนะครับ อันนี้รถไม่มีชนจะดูรู้เลยนะฮะง่ายๆนะฮะสีบางสีหนาอย่าซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยรถมือสองนะบางทีเขาเคลือบแก้วมา เคลือบสีมาหนาไปบางไปไมคอนเยอะไมคอนน้อย มีเก็บสีเก็บริ้วรอยบ้าง ตัวนี้อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่ถ้าใครซีเรียสผ่านเลยครับ แต่ว่าถ้าบอกว่า รับประกันตัวถังผมรับประกันแน่นอนนะครับห้าดาวภายในห้าดาวนะครับด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับเป็นรถซีดานที่ไม่ตัดออปชั่นออกนะครับโครงสร้างเดิมห้าดาวนะครับและนี่ดูสิด้านหลังนะครับแม้จะเป็นรถซีดานแต่ว่าสามารถพับเบาะเอนไปได้นะครับมีสลักให้ดึงอยู่ตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับดึงไปปุ๊บด้านหลังเบาะก็สามารถที่จะนะครับพับออกมาได้นะครับพับออกมาได้สามารถใช้พื้นที่ได้นะครับอย่างนี้เนี่ยการออกแบบรถนะครับก็ต้องการให้ใช้พื้นที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับดูแลง่ายนะครับก็เปิดสลักตรงนี้แล้วก็ใช้พื้นที่นะครับได้เลยเต็มที่เวลาเราใส่ของยาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ใครที่ไม่ชอบรถห้าประตูต้องการรถที่คล่องตัวหน่อยนะครับเก็บของเก็บอะไรก็ใช้พื้นที่คุ้มค่าครับด้านหลังนะครับไฟโคมไฟต่างๆออกแบบมาให้เป็นลวดลายใหม่นะครับมีกล้องมองหลังมาให้นะครับแล้วก็ park sensor รุ่นนี้ให้มาสี่จุดนะครับแล้วก็ท่อออกคู่สไตล์ M Sport นะครับแก้มเว้าสันสันคมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นลวดลายใหม่ครับตรงนี้นี่จะดูจังหวะนี้จะดูเท่มากเลยนะเนี่ยเนี่ยดูเวลาเขาออกแบบเนี่ยเห็นไหมมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะสวยนะครับแล้วก็ fitment ดูดิเวลาผมให้ดูรถเนี่ยเชื่อตาผมได้นะเชื่อตาผมได้ไม่ต้องห่วงนะฮะดูดิ fitment สวยจริงๆนะครับ fitment สวยจริงนะครับอ่ะดูนี่ดูร่องอ่าเวลาฝาปิดเปิดปิดน้ำมันเห็นป่ะคือมันเวลาร่องมันสวยเห็นป่ะมันก็ไม่ขบไม่อะไรไม่มีการลื้อออกมาเนี่ยนะครับสังเกตรถสวยๆดูง่ายๆมันไม่เหลื่อมไม่ขบประตูไม่ตกรถใหม่ๆอย่างที่บอกต้องห้าดาวเท่านั้นเวลาผมซื้อรถพวกนี้นะเทรดรถพวกนี้เข้ามานะผมคัดละเอียดยิบเลยนะรถปียี่สิบขึ้นเนี่ยผมคัดละเอียดยิบนะครับยิบจริงๆนะครับมีแล้วก็เวลาผมเก็บ detail ต่างๆเนี่ยให้ดูนะรถจะดำมันเงาสวยนะครับแต่เนี่ยพอมาจอดปุ๊บก็มีไม้ปัดขนไก่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเวลาเราออกรถให้ลูกค้านะผมขัดให้อีกสามรอบนะผมเคลือบให้อีกสามรอบไม่ต้องกลัวว่ารถจะไม่เหมือนใหม่ลงทุนลูกค้าลงทุนล้านกว่าบาทเนี่ยผมเข้าใจลูกค้านะครับเข้าใจเพื่อนๆเลยเวลาซื้อรถล้านกว่าบาทคิดเยอะแต่ถ้ามั่นใจผมว่าให้ผมเลือกของดีให้นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของไม่ดีไปอย่างเงี้ยมี warranty มาให้เพิ่มนะครับ warranty เขา สองแสน โลก็เงื่อนไขตาม บี เอ็ม Thailand เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไปศึกษาก่อนว่า บี เอ็ม Thailand เนี่ยเขา warranty อะไรบ้างใน สองแสน โล ชิ้นส่วนไหนอะไรยังไงแล้วซื้อไปจัดไฟแนนซ์คุ้มไหมและที่สำคัญเนี่ยรถใหม่ๆแบบนี้ดอกเบี้ยใกล้เคียงรถใหม่เลยนะที่ผมเนี่ยเป็น dealer เกรด A เนี่ยผมให้ลูกค้าพิเศษสุดๆได้เลยนะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ต้องลูกค้าเกรด A นะครับผ่อนสี่ปีผมให้ได้เลย สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับดอกเบี้ยแบงค์นะครับแบงค์ให้แบบไหนให้ลูกค้าเต็มร้อยไปเลยนะครับไม่มีกั๊กไม่มีห่วงไว้นะครับให้ลูกค้าหมดเลยอ่ะพูดมาเยอะไปดูภายในกันหน่อยอ่ะมาดูภายในของคันนี้กันหน่อยครับตัวต่อตัวนะครับภาษีผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับปีถึงปีหน้าเนี่ยนะครับยาวๆอ่ะความช้ำความโทรมไม่มีจริงๆนะครับคันนี้กริบเหมือนใหม่กลิ่นหนัง บี เอ็ม ยังอยู่นะครับเบาะเนี่ยดูดิสีชาเห็นไหมฮะผมเนี่ยไม่ได้นั่งเพราะว่าผมต้องการให้ดูเบาะปีกเบาะคนขับเห็นไหมฮะดูปีกเบาะคนขับดูนะฮะนี่เดิมๆนะผมยังไม่ได้ไป อ่าไปบิ้วไปอะไรมันนะ แต่ว่ามีการล้างทำความสะอาดเคลือบเรียบร้อยแล้ว แล้วบูเบาะปีกเบาะเนี่ยสังเกตดิ ถ้ารถไม่ช้ำเนี่ยปีกเบาะมันจะเป็นแบบนี้ และผมใช้หนังเดิมจากโรงงานนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนชิ้นหนังนะฮะ นี่สวยไหมอ่ะให้ดูแผงประตูหน่อย แผงประตูคนขับ ซูมไปที่มือจับนะตากล้องซูมไปที่มือจับได้เลยนะครับ เป็นไง คือถ้ารถมันช้ำเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะมีร่องรอยการแบบล่อนลอกนะ แต่คันนี้ไม่มี อ่ะขยับมาที่พวงมาลัยนิดนึงครับตากล้องให้ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆนะฮะที่ดูอยู่เพลิดเพลินไปกับกล้องดีๆของเราวันนี้ คือเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางมาดูนะครับ ก็ดูคลิปกันก่อนนะฮะร่องรอยจิกบุกบิ่นไม่มีนะครับเนี่ยดูไม่มันไม่วาวไม่เงานะครับปุ่มไม่ลอกไม่ร่อนนะครับแบบนี้ไอ้เรื่องออปชั่นผมรู้อยู่แล้วล่ะว่าน่าจะดูกันหลายคลิปแล้วนะฮะโลโก้อะไรต่างๆแอร์แบ็กไม่เคยแตกย้ำนะฮะรถเดิมไม่เคยชนนะฮะเตะปุ่ม cruise control อะไรต่างๆนะครับ multifunction ควบคุมได้นะครับหน้าจอนะครับแสดงผลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแว็บนะครับแล้วก็พลาสติกเคลือบยังอยู่เลยนะครับพลาสติกเคลือบอะไรยังอยู่ผมยังไม่ได้แกะนะเอาไว้อย่างนี้แหละดูเหมือนใหม่ดีนะครับเลขไมล์ตามนี้เลยนะครับ warranty เหลือไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะครับเลขไมล์ตามนี้นะครับแล้วก็ warranty ศูนย์เหลือเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยจะอยู่เหนือใต้ออกตกจังหวัดไหนเอาไปเข้าศูนย์ได้เลยนะครับนะฮะนะฮะแล้วก็แสดงผลแบบ full digital แล้วนะครับไม่มีเข็มไมล์แล้วนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับนะฮะกลุ่มไฟอะไรต่างๆนะฮะควบคุมโดยออโต้ตัดหมอกอะไรต่างๆก็ค่าบางทีเนี่ยเราพวกนี้เขาจะปรับตามวิสัยทัศน์นะครับความมืดความอะไรก็ปรับได้จากตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับช่องแอร์ดีไม่มีหักไม่มีแตกนะครับคอนโซลสวยเงาวับนะครับไปดูฝั่งนู้นบ้างจอควบคุมแสดงผลนะฮะพลาสติกยังอยู่เลยนะครับผมไม่แกะนะครับเอาไว้อย่างนี้เลยครับชื่อเดิมลูกค้าน่าจะเอาออกจริงๆเลยอ่ะนะครับควบคุมอะไรต่างๆเป็นภาษาไทยแล้วใช้งานง่ายนะครับแอร์ดิจิตอลปรับได้สองข้างนะครับแยกซ้ายขวาได้ช่องแอร์ดีไซน์สวยนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้มีแป้นชาร์จโทรศัพท์แล้วก็เป็นที่ตัวสตาร์ทฉุกเฉินได้ด้วยนะตัวนี้ถ้ามีการ์ดปุ๊บวางปั๊บก็สตาร์ทได้เลยฉุกเฉินนะครับมีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็ช่อง สิบสอง โวลต์มีให้นะครับสามารถใส่นู่นนี่นั่นได้เอามาดูคอนโซลกลางหน่อยหัวเกียร์สวยเงาวับเลยดูดิไม่มีรอยเล็บไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยสวยไหม park sensor อะไรต่างๆเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าและดูคอนโซลสวย push start วางไว้ในตำแหน่งที่สวยมากนะครับ control หน้าจออะไรตำแหน่งสวยมากนะครับเก๊ทำงานปกติดูดิสวยไหมให้ดูให้ละเอียดนะครับเนี่ยอ่ะคอนโซลด้านหน้าอยากให้เพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่เนี่ยดูแล้วมันเพลิดเพลินตานะนะครับสวยมากนะครับและเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างรอบคันด้วยครับไปดูครับ
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something.
Yeah, that's right. Let's go.
ห้องเครื่องหน่อยครับ นี่คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ที่เราดูแลนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเขามากๆนะครับน็อตอะไรนี่ไม่ขยับมอกอะไรยังอยู่นะครับไฟหน้าเดิมชุดหน้าเดิมนะครับเนี่ยเดิมๆหมดเลขโค้ด บี เอ็ม อะไรมีหมดนะฮะซื้อรถล้านกว่าบาทก็ต้องดูให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลเป็นแบบเครื่องตัวใหม่ละ twin turbo นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับ แล้วก็นิ่งเงียบ torque เยอะนะครับ แรงบิดสูงขับสนุกนะครับขับสนุกมากๆนะครับ ให้ดูหน่อยเนี่ยเป็นไงฝาโปงฝาโปงตอนนี้ลูกค้าเขาชอบดูอ่ะนะเราก็เข้าใจแต่เชื่อตาผมนะครับ ผมก็ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่ผมใช้ได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ได้ช่วย ไม่ได้ใช้ความชำนาญอย่างเดียวนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้คนเรานะฮะของบริษัทผมนะเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ความชำนาญเข้ามาช่วยนะครับ ทักษะต่างๆนะครับ ความแม่นในรุ่นรถนะครับ คิว ซี จะไม่ให้พลาดนะครับ ก็ทุกอย่างต้องอยู่ตามมาตรฐานที่ผมคัดรถให้มือถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ซื้อรถล้านกว่าบาทอย่างที่บอกแหละนะครับ ก็เข้าใจเพื่อนๆเข้าใจลูกค้าว่ามันต้องเอาที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าคิดว่าของผมดีพอนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของที่ก็อย่างที่บอกราคาผมกำหนดให้สมเหตุสมผล ตั้งราคาที่สมเหตุสมผลไม่ได้เอากำไรเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่บอกได้เลยว่ามันแข่งขันสูงนะครับ ไม่ได้วางราคาไว้ใน position ของระดับราคาสูงนะครับ ราคากลางๆไม่ต่ำเกินไปเพราะต่ำเกินไปผมไม่มีช่องไว้ service ไว้ดูแลลูกค้าต้องพูดตรงๆนะครับ พอมีกำไรในองค์กรได้บ้าง แต่เชื่อเถอะว่าเพื่อนๆจะได้ของดีจากผมไปนะครับ รถคันนี้นะครับการันตีโครงสร้าง ห้า ดาว ภายในสภาพเครื่องยนต์ ห้า ดาวหมดนะครับ เข้าศูนย์ได้ warranty ยังเหลือถึง สองแสน โลนะครับ ถ้าชอบคันนี้ราคาตามนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรมี ไลน์แอดมีนะครับ แล้วก็ช่องต่างๆมีนะครับ ความรายละเอียดชัดเจนทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบโทรด่วนนะครับ จัดไปครับ
Yeah, it's what you need when you're down, need when you're out, what you need when you're sad, and when you feel.